สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง
ตอนนี้ก็เป็น
มอน
เวลาของอาหารเย็นนะคะ วันนี้ลูกๆเขาจะพากัน กินหมูกระทะ ที่บ้าน
ปลั๊กคือบ่ติด
กำลังเตรียม โอเคค่ะ เดี๋ยวดูตอนต่อไปนะคะ พอดีอยากกินหมูกระทะค่ะ ลูกๆก็เลยจัดให้ ก็เลย ได้โอกาสอาหารเย็นวันนี้ พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ ก็เด็กๆนอนดึกได้ นี่ไง <laughs> นางงาม โอเค
ไฟติดบ่นะ
ติดอยู่ลูกมีใครอยู่
ทำไมถึงต้องอ่านรับฟังโลกอ่ะ
นั่นไง
เย็นไปเอามีดให้แม่หน่อย
เอาจานมาลิ้นเลย
ลูกเอาไปใส่เขา
รอข้าวอยู่แม่อุ่นข้าวอรินเขาจะเอาข้าวสวย อันนี้คืออะไรอริน
เออ
อันนี้หมู
อันนั้นหมู
ม่อนม่อน
เบคอน หรือเปล่า
โอ้หมูสไลด์
สามชั้นสไลด์ตัวนี้นะ
โอ้สามชั้นสไลด์ว้าวโอเค
ว้าว
น้ำจิ้มนะคะดู
ระวัง
ย่าถ่ายทำหน้าปก ถ่ายข้างบน
ตีไข่ใส่
เนี่ย
ให้มันเดือดก่อนค่อยใส่ก็ได้
หนังบน
ใส่ได้เลยลูกแค่นี้แม่ก็แคปได้แล้ว
ถ่ายหน้าปก กุ้งป๊อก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 แล้วกุ้ง
อลินได้อะไรนะลูกได้ข้าวเปล่าก่อนนะลูก เดี๋ยวมันก็นั่น
เอาซอสมาใส่ไหมใส่ซอสไหมไปเอาซอส
ร้องเพลงอยากกินหมูตะไป
ไม่เอา
โอ้ไม่ร้องเพลงอยากกินหมูทะเพราะว่าได้กินแล้วเนาะ
ใส่ไข่โอ้โอ้
ก็ กินที่บ้านนา <laughs> กับ ลูกๆค่ะ มากิน ได้เวลากินแล้วค่ะท่านผู้ชม <laughs> โอเค
ไข่กำลังสุกเป่าเปิดทำไม
เพราะว่าตีมันแตกว่าซั่น
ให้มันเดือดก่อน
บังกล้องนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาคีบมา
ไม่เป็นไร ให้มันเดือด
เดือดเดือด
เออ โอเคโอเคไข่กำลังสุกลูกเดี๋ยวแม่เอากุ้งตัวนี้ให้แม่เอากุ้งลงต้มให้อยู่ เดี๋ยวข้าวโพดยังไม่สุกเลยเห็นไหมข้าวโพดยัง
ของไอรินหรือเปล่าเนี่ย
อลินไม่ค่อยกินหมูหรอก
อลินบ่กิน
ไอรินกินอะไรอ่ะลูกกินกุ้ง
มีกุ้ง
ได้กุ้งยัง
ไข่
ไข่ยังต้ม เขากับซอส
คีบไหมแม่คีบผักออกไหม อืม เออใส่ไหม
มันมีเหมือนมันโอ้มันเป็นอันนั้นเนาะมันเป็นชุดอันนี้มัน
คีบออก เอาไหม
พอถึงได้จริงนั่นแล้วก็ร้อนโอเคไม่เป็นไรแล้วลูกพอแล้ว เราไม่ได้ซื้อเส้นมาไว้เนาะ
เส้นนี่บ่ต้องกิน
เอา
อลินเอาเส้นไหม
เอา
อ๋อแม่ลวกให้ ไม่ได้เอาเส้นอยู่บ้านมาเนี่ย
อลินได้กุ้งแล้วยัง
อ้วน
หืม
เส้นอยู่บ้าน
โอ้ผมบ่ได้เอาหยังเลย
มันไม่เอาลูกนั่งลงนั่งลงมันอ่ะ
บ่ได้เอาหยังจักอย่างแล้ว
มันนั่งลงลูกนั่งลงพอ
ลืม
นานแน่
พอพี่หมอนนั่งลงลูก
โอ้โหได้ชิ้นแค่นั้น
อืม
อืม ครับ
อร่อยไหม
อืม
สามชั้นน่ะชอบ ย่าชอบสามชั้น มอนมอนนั่งลงลูกนั่งลงแข้งมา ขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ
มาเลยลูกนะ
ว่างเปล่าแล้วจาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้ไข่ยังไม่สุก
อร่อย
เรากินก็ได้ งั้นเอาผักกาดมา ให้เด็กหน่อย
เอาแม่คีบออก
เดี๋ยวแม่ทำให้แม่เอาให้ อ่ะ ระวังนะ ผักกะหล่ำลูกไม่ใช่ผักกาด
นานๆจะมี moment นี้ค่ะ
เกลือ
ร้อน
จะมี moment นี้นานๆครั้งนะคะ
เอาปูอัดไหม ปูอัดไหม
แต่ความจริงก็กินกันบ่อยอยู่
ฮะ
อ๋อแล้ว
หมอน
มันมีกิมจิเนาะ เริ่มจะเดือดแล้ว
อืม
นั่น
เนื้อไฟนิดหนึ่ง มันแค่นี้ก็พอแล้วนะ เรื่องนะ
เร่งสุดแล้วนะ
เร่งสุดแล้วเหรอลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ความร้อนเหรอลูก
อืม โอ้ยมอนเอ้ย
ไว้ตรงนี้
มันลูกจะเอาอะไร
นะครับ
หืม ดู
อันนี้ไว้ตรงนี้
อัลมอน
เอานี้ไว้ตรงนี้
ไม่ต้องเลยพี่หมัน
แม่ดู ย่าดู
อืมอร่อยจริง
ตรงกลางตรงนี้ไว้ใส่ไข่ ตรงนี้นะ
ไข่ยังไม่สุก
เอาแม่เซ็นนะ แม่จานมา
อือฮึ
จานมา
โอเค ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้มีที่ให้ไข่แล้วโอ้
โอ้โห
ระวังลูก
เกือบ ตก
อร่อยค่ะท่านผู้ชม
นั่นไข่จะสุกแล้ว ไข่จะสุกแล้ว
ว่าห่อนไว้แท้ บ่เห็นจะห่อนไว้เลย
มันยังไม่ได้ที่หรือเปล่า จริง อันนี้เราขายนี่ไหมลูก เอาเงา
No no
no
no
นุ่มหัวแตก
<laughs>
เอาผักลูก ผักบุ้งเอาไหม
ยุคโควิดค่ะท่านผู้ชมทำกินที่บ้านกัน
ได้
ซื้อมาทำกินที่บ้าน
ถ้าได้เป็นชุดตรงไข่เสร็จยังอ่ะ
ย่างเลยลูกไข่แดงยังไม่สุกเลย
แซ่บบ่เลย
ร้อน นอนเรียบร้อยมากเลย เขาแหงนคอมาอ้อนเพียลิน
ระวังเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ด้วย
อืม
โอ้
โอ้ย
<laughs> โอ้
อยากได้เห็ดเอาเด้อ
<laughs>
ย่า
แมนบอ
กินไผกินมันละเด้อ
ย่า ข้าวไม่
โอ้ยฝั่งโน้นร้อนดีอ่ะ
มอน มึงมาสเว
มันทาง
ย่า
แทนพอ
นี้มันแบบมันคาบแล้วตรงนี้มาทางนี้
มาสเวแทนพอมึง
ย่าดูน่าจะข้าวไม่พอนะ
อือหือ เอาให้พอลูก
อืม
มันมาทางนี้ลูกมาทางนี้ทางนี้มึงมาทางนี้มาหาแม่นี่มา
ตามน่ารักมาก
โอ้ไข่จะสุกแล้ว
แล้วก็มาลง
ไข่ของใคร
ของลูก
ของลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมอนเดี๋ยวกันนะ
ไม่ใช่ของป๊าป๊าของลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดือดซ่าเนาะ หมอน้ำ
ย่าข้าวไม่พอจริงด้วย
หมอน้ำมันมาเดือด
ย่า ย่าข้าวไม่พอ
อุ้ยไข่แตกเพื่อน
หัวจะทิ่มเลย
ไม่ดิ่มแล้ว
พี่หมอนเดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวเดี๋ยว
หมอนก็อยากน้ำเลย
พี่หมอนก็อยากกิน
โอ๊ย
อันมันก็อยากกินค่ะท่านผู้ชมมาเขี่ยข้างๆอยู่
ยังเลยยังเลย
ไข่สุกยังอ่ะ
มันสุกช้า
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคค่ะท่านผู้ชม ป้าแม้งขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบาย ไพลินบ๊ายบาย
ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ
บ๊ายบายกล้องอย่า
บ๊ายบายเลยลูกบ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ